อืม
เนี่ยอย่าง
<laughs>
ยูทูบ
อ่ะ
ว้า
ใส่เครื่องก่อนไปเนาะ
ว บอกลูกพระละบดี
โอ้กูเข้าใจแล้ว
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้
ลามาสวด พี่
ลูกพละบดี กูนี่แหละ กูบักนิน
เข้าเด้อ
กูบักนินบักอาด กูบักนินบักอาดบัก เข้ม ก็ ลูกพละ ชั่วแล้ว เอาหยอกกัน
อ้าวอันนี้ไม่ช่วยเพื่อนเลยครับ
กันแล้วอ่ะ แจ็คมันยัง เรียกสตาร์ทนี่เลย
<laughs> ยังมาแล้วอยู่กับสตาร์ทมือนี่
ไม่ฮาเนาะ
<laughs> อิงไม่ได้อยู่ตอนนั้น ก็ว่าอยู่เอาไปอย่างวะ
เฮ้ย
ว้าว
คือลมหัว พี่จะเวฟพี่จ้า
รถเรือช้าแล้วเนาะสองไป
เหลืออยู่แล้ว
ไปก็รถสปาร์คซีเกียร์ถึงรถเรือ ไม่ให้ถอดรถซีเกียร์
เหลือตลอด
สองที่นี่มันดูดอยู่บ่ได้มันไหลลง มันดูดใช่ไหมเนาะ
ไล่ลงไล่ยัง